ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถจักรยานเสือภูเขา CARBON 29 นิ้วที่ขายดีที่สุดของปีที่แล้วก็คือตัว Backer Cross-X ตอนนี้ปีใหม่นะครับผมปี 2022 คันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พัฒนาขึ้นมาด้วยเป็น Boost Spec จะมีอะไรบ้างได้อะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ในคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผม Backer Cross-X ก็ถือว่าเป็นตำนานของปีที่แล้วนะครับผมเพราะว่าขายดีมากๆเลยไม่ถึง 2 สัปดาห์นะครับผมขายหมดเกลี้ยงในประเทศไทยเลย เพราะว่ามันเป็นจักรยานเสือภูเขา 29 นิ้วทรงทันสมัย แล้วก็ได้ชุดเกียร์ชุดขับเคลื่อนนะครับผมจาก Shimano XT ในราคาประหยัดเพียง 20,000 กว่าบาทเท่านั้น ตอนนี้ราคาปรับขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าสเปคก็เปลี่ยนแล้วก็พัฒนาขึ้นมาด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกันตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ Palm Bicycle เลยครับผมว่าคันนี้คุณจะได้อะไรไปบ้าง เริ่มต้นจากที่ยางครับ ยางตัวนี้ที่ได้ไปก็จะเป็นยี่ห้อ CST รุ่น All Terrain นะครับผมก็สมชื่อว่า All Terrain เพราะว่ามีหน้าตาที่สามารถปั่นได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ หรือว่าทางขรุขระขึ้นเขานะครับผมจะมีขนาดอยู่ที่ 29 นิ้วคูณ 2.10 ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้ก็จะให้ขอบเป็นอลูมิเนียมนะครับผมหน้าตาค่อนข้างกว้างสำหรับสายลุยที่มั่นคงเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับดุมจากไต้หวันนะครับผมของ Novatec ก็จะมีความรื่นค่อนข้างสูง ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้อดีของตัวใหม่ตัว 2022 เนี่ยก็เพราะว่ามันได้มาเป็น Boost Spec นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะใช้แกนใหญ่ ด้านหน้าจะมีแกนใหญ่อยู่ที่ 15 มิลและมีความกว้างอยู่ที่ 110 ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแกนใหญ่เหมือนกันนะครับผมจะมีความใหญ่อยู่ที่ 12 มิลแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ 148 นะครับผมถือว่าเป็น Boost Spec อนาคตถ้าคุณอยากจะเอาไปทำอยากจะไปอัพต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นล้อของ XT ก็ได้ SLX ก็ได้ล้อตามค่ายแบรนด์เนมต่างๆนะคุณก็สามารถซื้อ Micro Spline ที่เป็น Boost Spec ทั่วไปได้เลยนะครับผมอนาคตไกลแต่งได้อีกเยอะนะสำหรับรุ่นนี้ครับ ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ที่ได้ไปถือว่าให้มาจัดหนักมากเลยนะครับผมในราคาเพียง 20,000 ปลายๆแบบเนี้ยเพราะว่าคุณได้ชุดขับเคลื่อนจาก Shimano ตัว XT แล้ว 12 speed มีรหัสชื่อว่าตัว M8100 นะครับผมตัวนี้มีให้เลือก 2 สเปคก็คือ1คูณ12 แล้วก็2คูณ12 นะครับผมราคาต่างกันแค่พันเดียว ลองพิจารณากันดูว่าคุณปั่นแบบไหนนะครับผมสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ปั่นจานเดียวเหมือนกันแล้วก็สเปคที่เขาให้มาก็คือเพียงพอนะครับผมเพราะว่าได้จานหน้าใบเดียว 36 ฟันแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคุณปั่นทางเรียบก็ได้ หรือว่าคุณจะปั่นทางเขาก็ได้นะครับผม 36 นี่ถือว่า perfect นะสำหรับที่ผมใช้นะครับผมในการที่จะเป็นเสือภูเขานะครับผม Mountain Bike ส่วนด้านหลังของตัวจานเดียวเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ 11 และไปจบที่ 50 นะครับผมมาพร้อมกับตีนผีขายาวของตัว Shimano XT M8100 ตัวนี้นะครับผมก็เป็นขายาวแบบนี้เลย ก็ตัวนี้ก็จะง่ายๆนะครับผมไม่ต้องคิดมากถ้าคุณปั่นเสือภูเขา เรื่องเกียร์ยังไม่ถนัดอะไรต่างๆ คุณก็สามารถใช้มือเดียวได้นะครับผมข้างขวาสามารถ shift ได้ขึ้นได้ลงได้แค่ข้างเดียว ไม่ต้องไปสับสนว่ามันจะไขว้กันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับผมตัว XT ข้อดีของมันนะครับผมที่มันแตกต่างจาก SLX ผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิป XT เทียบกับ SLX นะครับผม XT เนี่ยถือว่าสุดเลยเป็นแบบว่า High Performance นะครับผมคุณสามารถ Double Shift ได้นะครับผมข้างบนเนี่ยคุณสามารถขึ้นได้ถึง 4 นะครับผม 1 2 3 4 นะครับ 12 เฟืองแบบเนี้ยสามารถกดแค่ 3 ครั้งสามารถขึ้นได้หมดเลยนะครับตัว shifter มาเนี่ยแล้วก็ตัว shift down ลงมานะครับผมคุณสามารถ double ได้ อันนี้คือข้อดีของ XT ซึ่งมันเป็นแบบ performance มากขึ้นนะครับผม double tap แบบนี้แป๊บแป๊บเห็นไหมครับผมลงทีละ2นะครับผมหรือว่าจะใช้นิ้วชี้ก็ได้1นะครับ ซึ่งแค่เกียร์เฉยๆนะครับผมถ้ามัน groupset เต็มกรุ๊ปอยู่ของ XT ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 กลางๆนะครับผมมาขับรถ 20,000 ปลายๆแบบนี้ถือว่าได้ของดีคุ้มมากเลยอ่ะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว2คูณ24 ครับ และนี่ก็คือตัว 24 speed นะครับผมคือ2คูณ12 จะได้ XT เหมือนกัน จานหน้าก็จะเป็นของ Prowheel นะครับผมจะมีอยู่ 2 ใบแบบนี้มีขนาดอยู่ที่ 36 26 เป็นกะโหลกกว้างขาจานยาว 170 นะครับผมแล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือคุณมีตัว shifter อยู่ฝั่งซ้ายตัวนี้เหมือนกันนะครับผม 2 จานเหมาะกับใคร 2 จานเหมาะสำหรับ cross country นะครับผมสำหรับคนที่ปั่นหลาย ๆ พื้นที่มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบนะครับผมหรือว่าขึ้นเขาสูงตัวนี้จะครอบคลุมมากกว่า เพราะว่ามีเกียร์ให้เลือกถึง 24 speed เพราะฉะนั้นคิดกันดีๆครับผมว่าคุณจะเลือกใบเดียวหรือว่า 2 ใบ เพราะว่าราคาต่างกันแค่ 1,000 บาท 1,000 บาทซื้อตัว shifter ฝั่งซ้ายแค่นี้ไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะแตกต่างกันก็คือด้านหลังของมันเนี่ยตีนผีมันจะขาสั้นกว่านะครับผมรหัสมันจะเป็น 8120 ส่วนด้านคัสเซ็ตตัวเนี้ยมันก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับผมเพื่อให้เหมาะสมกับ 2 ใบ มันก็จะมีขนาดอยู่ที่ 11 46 นะครับเพราะฉะนั้นราคาต่างกันไม่เยอะเพียง 1,000 บาท ลองพิจารณาดูดีๆนะครับผมว่าสไตล์ของคุณที่คุณปั่นเป็นแบบไหนนะครับผม ต่อมาคือด้านเบรกครับ ด้านเบรกตัวนี้ก็จะได้เบรกมาตรฐานญี่ปุ่นไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะได้ของ Shimano มีรหัสชื่อว่าตัว MT 200 อยากได้อะไรอยากได้ผ้าเบรกมีขายทั่วประเทศเยอะแยะนะครับผม ต่อมาคือด้านโช้คครับ ด้านโช้คตัวนี้ก็จะได้เป็นโช้คลมนะครับผมของ Twitter แหละจะมีความอ้วนอยู่ที่ 32 นะครับผมยุบ 120 หรือที่ปัจจุบันเขากำลังฮิตกันนะครับผมจะอ้วนประมาณนี้จะเป็น boost spec นะครับผมจะมีแกนใหญ่อยู่ที่ 15 มิลแล้วก็สามารถล็อกเอาท์ตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านลมนะครับผมมาพร้อมกับคอที่เป็น taper แบบนี้นะครับผมเพิ่มความมั่นคงแล้วก็ stiff ให้กับจักรยานเสือภูเขาคันนี้ของคุณมาก ต่อมาคือด้านเฟรมครับ ด้านเฟรมตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้สวย แล้วก็มีมิติในการไล่ลมนะครับผม aerodynamic ค่อนข้างสูงนะครับผมและที่สำคัญก็คือมันเป็นเฟรมที่ทนมากๆเลย ผมก็ใช้เฟรมตัวนี้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโดดต่างๆ การยืนโหนในการปั่นในต่างๆนะครับผมเป็นเฟรมที่ออกแบบมา ดีแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่คุณใช้ไปมากเลยนะครับผมเฟรมตัวนี้ก็จะเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับหมดนี้เลยนะครับผมทรงของมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็น aero นิดนึงสำหรับ Mountain Bike นะครับผมสังเกตง่ายๆก็คือล้อมันจะเข้ามาอยู่ในตัวที่เรานั่งนะครับผมเนี่ยตัว seat tube ตรงนี้ทำให้เรานั่งข้างหลังได้มากขึ้น แล้วก็ปั่นได้ลู่ลมมากขึ้นนะครับผมเฟรมถือว่าทันสมัยมากๆออกแบบมาสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มันสามารถรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้หลายอย่างเลย ถ้าสมมติว่าคุณซื้อใบเดียวไป แต่จริงๆแล้วคุณอยากจะใช้ 2 ใบ คุณก็สามารถซื้อพวกตัว shifter สับจานอะไรต่างๆนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้โดยการใช้ side swing แบบนี้นะครับผม แล้วด้านหน้าก็จะได้ตัวถ้วยคอแบบ taper ที่คุณสามารถหาซื้อของแต่งอะไรได้มากมายนะครับผมสมกับยุคปัจจุบันนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าเฟรมตัวนี้ปีใหม่จะมากับ Boost Spec ที่เป็น 148 นะครับผมของแต่งเยอะแยะของเล่นมากมายนะครับผมต่อมาคือด้าน control ครับด้าน control ตัวนี้ก็จะให้ stem องศาลบมานะครับผมถ้าดูไม่ผิดนะครับผมจะเป็นลบ 17 องศา ตัวแหวนรองคอก็จะให้มา 5 มิลอยู่ที่ 3 วงนะครับผมอยู่ที่ 15 มิล มาพร้อมกับ stem ที่มีความยาวอยู่ที่ 90 นะครับ ส่วนแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์ flat bar ที่กำลังนิยมกันในตอนนี้มีความยาวอยู่ที่ 720 ต่อมาคือด้านหลักอานครับ ด้านหลักอานตัวนี้ที่ให้มาเป็นของ Backer เป็นอลูมิเนียมนะครับผมสามารถหาซื้อของแต่งได้ทั่วไป ต่อมาคือด้านเบาะครับ ด้านเบาะตัวนี้ก็จะได้เบาะเจลจาก Backer ไปนะครับผมนิ่มนวลปั่นดีเลย โอเค ก็ราคาบอกไปแล้วนะครับผมประหยัดมากเลยราคาไม่ถึง 30,000 บาท ตัว 2 จานแบบนี้นะครับผม 24 speed ราคาอยู่ที่ 29,900 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมปั่นเลยมีบันไดให้คุณด้วย หรือว่าจะเอาเป็นใบเดียวนะครับผมก็ราคาประหยัดมา 1,000 บาท ราคาตัวใบเดียวจะอยู่ที่ 28,900 บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากเลยคาร์บอนไฟเบอร์สวยๆ แบบนี้เกียร์ระดับการแข่งขัน XT แบบนี้นะครับผมถือว่าประหยัดมากๆสำหรับตัว Backer โอเคครับผมคำถามสุดท้ายก็คือน้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกัน น้ำหนักตัว 24 speed ไม่รวมบันไดนะครับผมไซส์ 15 น้ำหนักที่ชั่งจริงออกมาต่อหน้ากล้องอยู่ที่ 12.41 นะครับผม ต่อมาก็คือไซส์ 17 นะครับผมเป็นจานใบเดียว น้ำหนักที่ออกมาก็คือ 12.10 นะครับผมก็ต่างกันราวๆ 3 ขีดนะครับผม โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ